นับว่าเป็นโค้งสุดท้ายก่อนที่จะถึงวันที่ 14 พฤษภาคมเข้าคูหาเลือกตั้งกันนะครับหลายพรรคการเมืองก็ประชันนโยบายกัน หลายสื่อหลายสำนักโพลก็ออกผลโพลมาครับล่าสุดครับผลโพลเนชั่นโพลครั้งที่ 2 ออกมาแล้วครับเรียกได้ว่าพลิกกันวินาทีต่อวินาทีก็ได้ครับ เนชั่นโพลครั้งที่ 2 นะครับ 5 พฤษภาคม 2566 ภายหลังจากการตรวจสอบจำนวนตัวอย่างมากกว่าเป้าหมายที่วางไว้ถึง 115,399 ตัวอย่างแบ่งเป็นกทมเนี่ยจำนวน 35,969 ตัวอย่างและภูมิภาคอีก 79,430 ตัวอย่าง โดยเนชั่นโพลจากการสำรวจในต่างจังหวัด 367 เขตทีมลงพื้นที่สำรวจระหว่าง 27 เมษายนถึง 3 พฤษภาคมครับและการสำรวจในกทม 33 เขตที่มีการลงพื้นที่สำรวจระหว่าง 28 เมษายนถึง 3 พฤษภาคมเนี่ยมีความคลาดเคลื่อนดังนั้นกทม 33 เขตเท่ากับ 3% เมืองสำคัญต่างจังหวัด 8 เขตเท่ากับ 5% เขตเลือกตั้ง 359 เขตเท่ากับ 7% ประเด็นเรื่องคนไทยทั้งประเทศอยากจะได้ใครขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีมากที่สุดนะครับปรากฏว่าผลออกมาคือพิธาลิ้มเจริญรัตน์ครับหัวหน้าพรรคและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคก้าวไกล สามารถทำคะแนนแซงอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรจากพรรคเพื่อไทยไปได้แล้ว เนชั่นโพลครั้งที่2นะครับคนไทยอยากได้ใครเป็นนายก อันดับแรกอย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่หนึ่งคุณทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ 29.37% ครับ 2 แพทองธารชินวัตร 27.55% 3 เศรษฐาทวีสิน 13.28% นี่คุณเศรษฐาแซงขึ้นมาเลยนะครับตอนแรกเนี่ยอยู่ต่ำกว่านี้ ลำดับที่ 4 คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ 8.85% และยังไม่ตัดสินใจในลำดับที่ 5 อีก 5.35% 6 คือนายอนุทินชาญวีรกูลครับ 4.05% 7 จุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ 2.49% 8 พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ 2.38% และ 9 ยังหาคนที่เหมาะสมไม่ได้ 1.66% วันมูฮัมหมัดนอมะทา 1.56% คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ 1.23% พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท 1.11% วราวุฒิศิลปอาชา 0.5% กรจาติกวณิช 0.38% ทั้งนี้นะครับผู้ชมครับจากเนชั่นโพลครั้งที่ 2 สามารถวิเคราะห์แคนดิเดตนายกเลือกตั้ง 66 ได้ดังนี้ครับลำดับแรกคือคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ก้าวขึ้นมานำแพทองธารชินวัตรหรือว่าคุณอุ๊งอิ๊งในสัดส่วนของแคนดิเดตที่คนอยากให้เป็นนายกรัฐมนตรีทั่วประเทศซึ่งใช้เวลาเพียง 2 สัปดาห์เท่านั้นเอง จากที่เคยตามหลังอยู่ถึง 17% นะครับจากการสำรวจของเนชั่นโพลในรอบแรกไป 2. พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายังเป็นอันดับ 1 ในภาคใต้ 11 จังหวัดที่คนอยากให้เป็นนายกรัฐมนตรีมากที่สุด รองลงมาคือพิธาลิ้มเจริญรัตน์จากพรรคก้าวไกลครับ ขณะที่ในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้คือปัตตานียะลานราธิวาสนายวันมูฮัมหมัดนอมัทาจากพรรคประชาชาติคือคนที่ประชาชนในพื้นที่อยากให้เป็นนายกรัฐมนตรีมากที่สุด แน่นอนนะครับว่าเนชั่นโพลครั้งที่ 2 ประกาศเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคมก็คือวันนี้แหละครับสำรวจใช้ตัวอย่างทั้งสิ้นจำนวน 115,399 ตัวอย่าง แบ่งเป็นกทม 35,969 ตัวอย่าง และภูมิภาคอีก 79,430 ตัวอย่างด้วยกัน นี่ก็ได้ว่า พรรคก้าวไกลนะครับต้องใช้คำว่ากระแสนะครับกระแสแรงมากกระแสถล่มคะแนนโพลนำแทบจะทุกพรรคเลยการเมืองทีเดียวแต่แน่นอนครับว่าการเมืองก็คือการเมืองสามารถเปลี่ยนได้วันต่อวันนี่ครับเพียงแค่2สัปดาห์พรรคก้าวไกลสามารถตีขึ้นมานำอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรจากพรรคเพื่อไทยได้ อีก10กว่าวันเท่านั้นจะถึงวันที่14 พฤษภาคมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่ตัดสินก็คือประชาชนว่าใครจะได้เข้าไปมีอำนาจในการบริหารประเทศอีกครั้งหนึ่งน่าตื่นเต้นนะครับการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ก็รอติดตามการเมืองจากนี้เข้มข้นครับ